ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสายมูเตลู ใครชอบมูต้องมาทางนี้ ก่อนจะไปฟังกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องด้วยนะคะ หกราศี ดาวศุกร์ย้าย ชะตาพลิก ดวงดี ดาวศุกร์ย้าย หกราศี ชะตาพลิก จักรวาลจัดสรรโชคลาภ การเงินปัง เมื่อวันที่ เก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ได้เกิดปรากฏการณ์ทางโหราศาสตร์ ดาวศุกร์ย้าย ส่งผลให้ดวงชะตามีการเปลี่ยนแปลง ล่าสุดนักพยากรณ์ชื่อดัง อย่างอาจารย์ไว้เปิดดวง หรือหมอดูโอปป้า ได้เผยคำทำนาย หกราศี ดวงโชคดี ชะตาพลิก หลังดาวศุกร์ย้าย จักรวาลจัดสรรโชคลาภ การเงินปัง ส่วนจะเป็นราศีของใครกันบ้างนั้น ไปติดตามรับชมรับฟังพร้อมๆกันเลยค่ะ ชาวราศีพฤษภ ยืนหนึ่งเรื่องความฮอต คนนำเงินมาให้ในช่วงนี้ มีรูปเป็นทรัพย์ ปากพารวย อยู่เฉยๆเขาก็รักได้รางวัลใหญ่ ชาวราศีเมษ ยืนหนึ่งเรื่องเงินก้อนใหญ่และของใหญ่ ที่ผ่านมาผิดหวัง ต่อไปนี้จะสมหวังทุกด้าน ดวงได้ชีวิตใหม่ที่ดีกว่าเดิม ปังกว่าเดิม ราศีกรกฎ โชคใหญ่พุ่งเข้าหา ปังแบบสับแบบใหม่ ที่ผ่านมาเหนื่อยฟรี หลังจากนี้รวยสุดๆ ชะตาพลิก ออร่าเศรษฐีพุ่งเข้าหารัวๆ ราศีกัน จักรวาลจัดสรรโชคลาภ พุ่ง การเงินปัง เรียกได้ว่าหลังจากนี้เป็นช่วงขาขึ้น ได้จับเงินก้อนใหญ่แบบฟลุกๆในรอบปีค่ะ ราศีตุล ยืนหนึ่งเรื่องงาน เลื่อนขั้น เลื่อนตำแหน่ง สมัครงานใหม่ที่ไหนก็ติด อย่ารีรอ ปลุกตัวเองขึ้นมารับความรวย ราศีพิจิก ดาวดีย้ายออกจากเรือนมรณะ ชะตาพลิก ยืนหนึ่งเรื่องความสำเร็จ เงินเข้ารัวๆ คนโสด มีเกณฑ์ได้ผู้สายเปย์ ดวงชะตาไม่ใช่การลิขิตชีวิตให้เป็นไปตามดวง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ดวงชะตาเป็นเพียงเครื่องชี้บอกหรือแนะแนวทางชีวิตว่าจะเป็นไปในรูปแบบใด ถ้าเขามีความสามารถแก้ไขนิสัยไม่ดีได้ ย่อมนำวิถีชีวิตผ่านความยุ่งยาก อย่าให้ดวงเหนือคน แต่คนต้องเหนือดวง นั่นคือบุคคลที่ฉลาด มักจะปรับปรุงฝึกฝนตนเองให้พ้นจากอำนาจฝ่ายต่ำแม้มีพื้นชะตาที่ไม่ดี ก็อาจแก้ชะตาที่เสียได้ คนเราราศีเหมือนกัน แต่ดวงไม่เหมือนกัน ขึ้นอยู่กับบุญกรรมของแต่ละบุคคล สุดท้ายขึ้นอยู่กับความเชื่อของแต่ละบุคคล จะต้องใช้วิจารณญาณในการไตร่ตรองอย่างถ่องแท้ขอให้ทุกท่านมีสติกับการใช้ชีวิตนะคะ